ขั้นตอนค้นหาร้านร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสผ่านแอปเป๋าตัง สแกนใช้จ่ายคนละครึ่งพลัสได้ที่ไหน ท่านสามารถค้นหาร้านร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสได้เลยที่แอปเป๋าตัง ให้ท่านทำตามคลิปเพื่อค้นหาร้านร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสผ่านแอปเป๋าตังได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ ขั้นตอนค้นหาร้านร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสวิธีที่หนึ่ง ขั้นตอนแรกให้ท่านเปิดเข้าใช้งานแอปเป๋าตัง ที่หน้าแรกแอปเป๋าตัง กดเข้าแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งพลัส ที่หน้าหลัก G Wallet กดเข้าแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งพลัส ให้ท่านเลือกเมนูร้านค้าในโครงการ ระบบจะพาเข้าสู่เว็บไซต์ถุงเงินกรุงไทย แสดงผลการค้นหาร้านค้าในโครงการคนละครึ่งพลัส เสร็จเรียบร้อยสำหรับขั้นตอนค้นหาร้านร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสวิธีที่หนึ่ง ขั้นตอนค้นหาร้านร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสวิธีที่สอง เริ่มต้นให้ท่านเปิดเข้าใช้งานแอปเป๋าตัง ที่หน้าแรกแอปเป๋าตัง กดเข้าแบนเนอร์ค้นหาร้านค้าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสทั่วประเทศ ที่หน้าหลัก G Wallet กดเข้าแบนเนอร์ค้นหาร้านค้าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสทั่วประเทศ ระบบจะพาเข้าสู่เว็บไซต์ถุงเงินกรุงไทย แสดงผลการค้นหาร้านค้าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสทั่วประเทศ เสร็จเรียบร้อยสำหรับขั้นตอนค้นหาร้านร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสวิธีที่สอง สะดวกยิ่งขึ้นท่านสามารถค้นหาร้านเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสผ่านแอปเป๋าตังได้ง่ายๆ ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ